สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้วันที่ 21 ธันวาคม พุทธศักราช 2564 มาพบกับคุณครูนุ่มนิ่มนะคะ สัปดาห์นี้เราก็จะเรียนในหน่วยอาชีพต่างๆ ในชุมชน เรื่องเครื่องแต่งกายแต่ละอาชีพ วันนี้คุณครูนุ่มนิ่มจะพาเด็กๆ ไปดูเครื่องแต่งกายแต่ละอาชีพกันนะคะ ว่าเขาแต่งกายกันยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ เครื่องแต่งกายแต่ละอาชีพ อาชีพที่หนึ่งนะคะก็คือ วิศวกรเด็กๆสังเกตเห็นหมวกที่วิศวกรใส่ไหมคะ สีเหลืองๆนะคะ เรียกว่าหมวก safety ค่ะ แล้วก็มีแว่นตานะคะ แว่นตาป้องกันฝุ่นนะคะ แล้วก็ยังมีหูฟังนะคะ หูฟังเขาก็จะใช้ในการป้องกันเสียงดังต่างๆนะคะ แล้วก็มีถุงมือ แล้วเด็กๆสังเกตเห็นหรือเปล่าคะว่าเขาจะใส่เสื้อสีส้มๆ แล้วก็มีแถบสีเหลืองนะคะ เขาจะเรียกว่าเสื้อกั๊กสะท้อนแสงนะคะ ตรงแถบสีเหลืองนะคะ ก็จะสามารถสะท้อนแสงได้ เวลาตอนกลางคืนนะคะ หรือว่าอยู่ในที่มืดนะคะ ก็จะทำให้เราสามารถมองเห็นกันได้ค่ะ อาชีพถัดมานะคะก็คือหมอนะคะ หมอก็จะใส่เสื้อกาวสีขาวยาวๆนะคะ แล้วก็มีหูฟังของแพทย์ด้วยนะคะ อาชีพที่ 3 นะคะก็คืออาชีพนักดับเพลิงค่ะเด็กๆเห็นหรือเปล่าคะว่าเขาจะใส่หมวกสีดำ หมวกสีดำนะคะก็จะช่วยป้องกันไฟนะคะ แล้วชุดก็จะเป็นชุดสีส้มทั้งตัวเลย มีแถบสีเหลืองๆนะคะ เขาเรียกว่าเสื้อกันความร้อนสีส้มนะคะ แล้วก็จะมีแถบสีเหลืองเหมือนกับอาชีพวิศวกรนะคะ แถบสีเหลืองก็จะสามารถสะท้อนแสงได้เช่นกันค่ะ แล้วก็ยังมีถุงมือนะคะ ถุงมือนี้ก็เป็นถุงมือที่สามารถป้องกันความร้อนได้ด้วยค่ะ ต่อมาอาชีพตำรวจค่ะ อาชีพตำรวจนะคะ ก็จะเป็นชุดสีเข้มๆแบบนี้นะคะ ตรงบ่านะคะก็จะติดยศตำรวจนะคะ แล้วก็มีป้ายชื่อที่หน้าอก <coughs> อาชีพต่อมานะคะก็คือพยาบาลค่ะ เด็กๆจะสังเกตเห็นจุดเด่นก็คือ พยาบาลก็จะใส่หมวกนะคะ แล้วก็ชุดก็จะเป็นชุดสีขาว จะมีทั้งชุดแบบกระโปรง แล้วก็ชุดแบบกางเกงนะคะ อาชีพถัดมาก็คืออาชีพนักบิน อาชีพนักบินนะคะก็จะมีการผูกเนคไทนะคะ แล้วก็เสื้อก็จะเป็นเสื้อสีขาว แล้วก็ตรงบ่านะคะก็จะมีบังนักบินด้วยค่ะ อาชีพถัดมานะคะก็คือเชฟค่ะ หรือว่าพ่อครัวนั่นเอง เด็กๆจะสังเกตเห็นนะคะว่าเขาจะใส่หมวกสีขาวนะคะ เหมือนที่เด็กๆใส่ในอาทิตย์ที่แล้วนะคะ ตอนที่เราทำอาหาร แล้วก็จะมีเสื้อเชฟนะคะ อาชีพถัดมาก็คือนักกีฬาค่ะ ภาพที่เด็กๆเห็นนะคะก็คือนักกีฬายิงธนูนะคะ ธนูของเขานะคะก็จะมีคันธนู แล้วก็มีการใส่สนับแขนนะคะ มีหมวกบังแดดป้องกันแสงแดดกระทบดวงตาเรา เวลาที่เราเล็งนะคะ ก็จะสามารถเล็งได้ตรงเป้าหมายนะคะ แล้วก็มีอุปกรณ์นะคะ ป้องกันหน้าอกค่ะ อาชีพถัดมาก็คือคุณครูค่ะ เด็กๆน่าจะเคยเห็นกันบ่อยแล้ว อาชีพคุณครูนะคะ ก็จะมีชุดสีกากี มีป้ายชื่อติดที่หน้าอกนะคะ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นเครื่องราชอิสริยาภรณ์นะคะ อาชีพถัดมานะคะก็คืออาชีพนักบินอวกาศ นักบินอวกาศนะคะ เขาก็จะมีหมวกป้องกันแสงนะคะ ใส่ครอบใบหน้าของเรานะคะ เด็กๆเห็นหรือเปล่า จะเป็นทรงกลมๆนะคะ แล้วก็ด้านหลังนะคะ ก็จะมีถังออกซิเจน มีถุงมือ แล้วก็ชุดอวกาศนะคะ ก็จะเป็นชุดที่ปกปิดทุกส่วนของร่างกายเราไม่ให้สัมผัสกับอากาศภายนอกนะคะ ถัดมานะคะก็คืออาชีพทหารค่ะ อาชีพทหารนะคะก็จะเป็นชุดที่สามารถพรางตัวให้เข้ากับสภาพแวดล้อมหรือภูมิประเทศต่างๆได้นะคะ ภาพที่เด็กๆเห็นนะคะก็เป็นทหารต่างประเทศ ส่วนทหารประเทศไทยเรานะคะ ก็จะเป็น ลายพรางสีเขียวๆนะคะ จะมีโทนสีที่ค่อนข้างเข้มนะคะ แล้วก็มีหมวกนะคะไว้บังแดดนะคะ อาชีพถัดมานะคะก็คือทนายความ ทนายความนะคะ เขาก็จะใส่เสื้อเชิ้ตสีขาวด้านในนะคะ ส่วนด้านนอกนะคะ เขาเรียกว่าเสื้อครุยนะคะ สีดำ แล้วก็มีแถบเนติบัณฑิตด้วยนะคะ สีเหลืองๆ เด็กๆก็ได้รู้จักเครื่องแต่งกายแต่ละอาชีพไปแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวเรามาทวนกันดีกว่าว่ามีอาชีพอะไรบ้าง มีคุณครู คุณหมอ เชฟ นักบินอวกาศ ทหาร ตำรวจ นักดับเพลิง ก็วิศวกรนะคะ แล้วนอกจากนี้นะคะก็ยังมีอาชีพต่างๆมากมายเลยนะคะ การแต่งกายแต่ละอาชีพนะคะก็จะมีความเหมือนหรือว่าความแตกต่างนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูนุ่มนิ่ม ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะเด็กๆ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย